สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเล็กๆของเด็กหัวหยองทีเชอร์ ชาแนลแนวค่ะ วันนี้น้องชีจะมาสอนเพื่อนๆทำคลิปภาษาอังกฤษของลูกบอลนั่นเองนะคะ
ค่ะ ลูกบอลสีต่างๆนะคะ color
Hello มามีลุยมามีค่ะลูกบอลเต็มเลยค่ะ
โอ้โห ลูกบอลเต็มเลยอะค่ะ teacher
มามีค่ะแต่มามีรู้ได้ไหม ว่าของภาษาอังกฤษในลูกบอลมัน เป็นภาษาอังกฤษพูดอะไรมั่ง
มามีไม่รู้ค่ะว่ามันเรียกว่าอะไร
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ ฟังน้องทีเชอร์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันแรก yellow สีเหลือง
อ๋อค่ะ
อันที่สองสีชมพู pink อันที่สาม purple สีม่วง ส่วนอันที่สี่ blue สีฟ้า ส่วนอันที่ห้า orange ส้ม
โอเค
ส่วนอันที่หก red สีแดง
เอ๋อันไหนนะที่ยังไม่ได้ออกมา สีอะไรคะ สีอะไรคะ อันที่7
อันที่เจ็ด สี green สีเขียวค่ะ
ค่ะ อันที่8สีไหนคะที่ยังไม่ได้ออกมา
ใครวะ
สีไหนคะ เจอยัง
อ๋อ
สีนั้นออกมาแล้วค่ะ สีส้มอะค่ะ
ไม่ใช่สีดำ
อ๋อ สีดำภาษาอังกฤษว่าไงคะ
black สีดำ
อ๋อ
หมดแล้วสีหมดแล้ว
มันมีเห็นมีสีขาวอีกลูกหนึ่งนี่สีอะไรคะ
ไว้สีขาว
อ๋อโอเค เก่งมากเลยค่ะ จำได้ทุกสีเลยอะ
แน่นอน แล้วคนมันเก่งอะ แต่วันนี้น้องทีเชอร์ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเด็กหัวหยองกันด้วยนะคะ วันนี้กลับไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย